สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาคุยกันในมุมที่น่าสนใจนะคะ จากบทความเรื่องอิทธิบาท สี่ กับการเรียนกฎหมาย ซึ่งเขียนโดยผู้ช่วยศาสตราจารย์เฉลิมวุฒิสารกิจ อาจารย์จากคณะนิติศาสตร์ม.พะเยาค่ะ คือบทความนี้เขาตั้งข้อสังเกตไว้น่าสนใจค่ะว่า อีทำไมนิสิตนักศึกษากฎหมายบางคนเนี่ยเรียนแล้วอาจจะยังเอ่อผลการเรียนอาจจะยังไม่ดีเท่าที่ควร ซึ่งผู้เขียนเขามองว่าอาจจะเกี่ยวกับเรื่องการขาดสิ่งที่เรียกว่าอิทธิบาทสี่หรือเปล่า ทีนี้ ประเด็นที่เราจะมาเจาะลึกกันวันนี้ก็คือ อิทธิบาทสี่ที่ว่าเนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันสำคัญกับการเรียนโดยเฉพาะเอ่อการเรียนกฎหมาย มากน้อยแค่ไหนตามมุมมองของบทความนี้นะคะ
ครับผม ก็ตามบทความนะครับ อิทธิบาทสี่เนี่ยเขาอธิบายว่าเป็นเหมือนเอ่อบาทฐานแห่งความสำเร็จนะครับ มันเป็นคุณธรรมสี่อย่าง ที่ถ้าใครมีครบเนี่ย ก็จะช่วยให้เอ่อประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ครับ
อ๋อ ค่ะค่ะ บาทฐานแห่งความสำเร็จ งั้นเรามาเริ่มกันที่ข้อแรกเลยนะคะ ในบทความพูดถึงฉันทะ อันนี้คือความพอใจความรักใคร่ในสิ่งนั้นๆ ใช่ไหมคะ มันส่งผลกับการเรียนกฎหมายยังไงบ้างคะ
ครับ ฉันทะนี้สำคัญมาก ตามบทความเขาชี้ว่าปัญหาที่เจอคือเออนิสิตบางคนอาจจะขาดตรงนี้ไป คือไม่ได้รักไม่ได้ชอบเรียนกฎหมายจริงๆอะครับ อาจจะเอ่อเรียนเพราะที่บ้านอยากให้เรียน
อ๋อ ค่ะ
หรือบางทีก็อาจจะเพราะคะแนนมันถึงคณะนี้พอดีอะไรแบบนี้ครับ พอไม่มีความชอบเป็นทุนเดิมเนี่ย การจะไปทุ่มเทใส่ใจ หรือว่าสนใจใฝ่รู้จริงจังกับมันก็ก็อาจจะยากหน่อย
อืม จริงด้วยค่ะ
ซึ่งการเรียนกฎหมายเนี่ยมันต้องใช้ทั้งความเข้าใจ ความจำ เนื้อหามันเยอะมาก ถ้าขาดฉันทะไปก็ลำบากครับ
นึกภาพออกเลยค่ะ ถ้าใจไม่มาตั้งแต่แรกนี่ การจะสู้กับตัวบทเยอะๆ คงยากมากจริงๆ ทีนี้พอมีฉันทะแล้วมีความชอบแล้ว แค่นั้นคงไม่พอใช่ไหมคะ บทความพูดถึงข้อต่อไปเลยคือ วิริยะหรือความเพียร
ใช่ครับ วิริยะคือความภาคเพียร ความขยันหมั่นเพียร บทความก็ชี้ว่าอันนี้ก็เป็นอีกจุดที่เอ่อนักศึกษาบางคนอาจจะยังขาดไป คืออาจจะเอ่อติดสบายไปหน่อย ไม่ค่อยชอบอะไรยากๆลำบากลำบาก ก็เลยอาจจะเลี่ยงการทำการบ้าน การทำแบบฝึกหัดที่มันเอ่อท้าทายความสามารถหน่อย หรืออาจจะไม่ค่อยกระตือรือร้นเข้าเรียน ไม่ค่อยอ่านหนังสือทบทวนเท่าที่ควร พอขาดความเพียรตรงนี้ไป การพัฒนามันก็ไม่เกิดครับ
อืม การขาดวิริยะนี่เหมือนเป็นกับดักเหมือนกันนะคะ ฟังดูง่ายที่จะเผลอไปทางนั้น แล้วนอกจากความชอบ ความเพียรต้องมีอะไรอีกคะตามบทความ
ข้อต่อมาคือจิตตะครับ จิตตะนี้หมายถึงการเอาใจใส่ การจดจ่ออยู่กับสิ่งที่ทำ บทความเขาก็สะท้อนภาพให้เห็นนะครับว่า นิสิตบางคนที่เอ่อขาดจิตตะเนี่ย แม้จะมานั่งในห้องเรียน
ค่ะ
แต่ใจอาจจะไม่ได้อยู่กับบทเรียนร้อยเปอร์เซ็นต์อาจจะแบบว่ากังวลเรื่องอื่น
เช่นเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็อาจจะเป็นเรื่องเพื่อน เรื่องแฟน เรื่องไปเที่ยว หรือที่เจอบ่อยๆในยุคนี้เลยก็คือเออความสนใจมันไปอยู่ที่มือถือ
อ๋อ โทรศัพท์มือถือ
ครับ พวกแจ้งเตือนต่างๆ หรือบางทีก็เอ่อสัญญาณเน็ตในห้องไม่ดีก็หงุดหงิดไปกับเรื่องนั้นทำให้รับเนื้อหาได้ไม่เต็มที่เท่าที่ควร
โอ้เรื่องสิ่งรบกวนนี่เป็นปัญหาใหญ่ของยุคดิจิตอลจริง ๆ นะคะ เข้าใจเลย แล้วองค์ประกอบสุดท้ายล่ะคะ คืออะไร
ข้อสุดท้ายคือวิมังสาครับ วิมังสาหมายถึง การหมั่นใช้ปัญญา พิจารณา ใคร่ครวญหาเหตุผล หรือคือการทบทวนตรวจสอบตัวเองอยู่เรื่อยๆ ครับ
การทบทวนตัวเองเหรอคะ
ใช่ครับ บทความอธิบายว่า การขาดวิมังสาเนี่ยก็คือการที่เราไม่รู้จักประเมินตัวเอง ไม่รู้จุดอ่อน จุดแข็ง หรือบางทีรู้แต่ก็เอ่อไม่ได้ใส่ใจจะแก้ไข ปล่อยปละละเลยไป
อย่างเช่นอะไรได้บ้างคะ พอจะยกตัวอย่างได้ไหม
ก็เช่น รู้ว่าตัวเองเขียนตอบข้อสอบกฎหมายยังไม่ดี จับประเด็นไม่ถูก แต่ก็อืมไม่ได้พยายามไปหาแนวข้อสอบเก่ามาฝึกเขียนเพิ่ม หรือรู้ว่าอ่านหนังสือแล้วจำไม่ค่อยได้ แต่ก็ไม่ได้หาวิธีปรับปรุงการอ่านการจำของตัวเอง ก็ปล่อยให้ปัญหามันเป็นอยู่อย่างนั้น
อ๋อ เข้าใจแล้วค่ะ คือรู้ปัญหาแต่ไม่แก้เหมือนย่อมอยู่กับที่ ฟังดูแล้วทั้ง สี่ ข้อนี้ ฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มันเหมือนต้องไปด้วยกันหมดเลยนะคะ ขาดข้อใดข้อหนึ่งไปก็อาจจะกระทบหมดเลย
ถูกต้องเลยครับ มันเชื่อมโยงกันหมด แล้วบทความก็สรุปไว้น่าสนใจมากครับว่า ผลการเรียนของตัวนิสิตเป็นตัวสะท้อนว่านิสิตมีอิทธิบาทสี่แค่ไหน
โอ้โห ตรงไปตรงมาเลยนะคะ
ครับ คือเขามองว่าคนที่มีครบทั้ง สี่ ข้อเนี่ย ก็ย่อมจะเรียนอย่างมีเป้าหมาย รู้ว่าต้องทำอะไร ต้องพยายามแค่ไหน แล้วก็ใส่ใจกับมันจริง ๆ โอกาสสำเร็จมันก็สูง
แล้วในทางกลับกันล่ะคะ คนที่ขาด
ส่วนคนที่ขาดข้อใดข้อหนึ่งหรือขาดหลาย ๆ ข้อเนี่ย ก็อาจจะเรียนไปเรื่อย ๆ เรียนไปวัน ๆ นะครับ พอเจออะไรยาก ๆ ก็รู้สึกท้อถอยได้ง่าย แล้วก็อาจจะไปถึงจุดที่เอ่อคิดเรื่อง drop เรียน หรือว่าลาออกไปเลยก็ได้
อืม ฟังดูเป็นเหตุเป็นผลมาก ๆ เลยค่ะ
ครับผม ซึ่งจริง ๆ แล้วหลักอิทธิบาทสี่ที่บทความนี้พูดถึงเนี่ย ถ้ามองให้กว้างขึ้น มันไม่ใช่แค่เรื่องเรียนกฎหมายอย่างเดียวนะครับ แต่มันเป็นหลักการพื้นฐานที่สำคัญมาก ๆ เลย กับการจะทำอะไรให้สำเร็จ
หมายถึงเรื่องอื่น ๆ ด้วย
ใช่ครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการทำงาน การทำตามเป้าหมายส่วนตัวอื่น ๆ ในชีวิต คือมันเป็นพื้นฐานของความสำเร็จจริง
เป็นมุมมองที่ดูเหมือนจะเรียบง่ายนะคะ แต่พอมาพิจารณาดูแล้ว เออ มันสำคัญมาก ๆ จริง ๆ ค่ะ พื้นฐานทางจิตใจนี่มีผลต่อทุกอย่างเลย น่าจะเอาไปปรับใช้ได้กับหลาย ๆ สถานการณ์ในชีวิตเลยนะคะ
ๆ ครับผม
สุดท้ายนี้ก็อยากจะชวนคิดต่อนิดนึงนะคะสำหรับทุกคนที่ฟังอยู่ ไม่ว่าเราจะเป็นนักศึกษา หรืออยู่ในบทบาทไหนก็ตาม ถ้าลองเอาหลักธรรมทั้ง สี่ ข้อนี้ ทั้งฉันทะ วิริยะ จิตตะ วิมังสา มาลองสำรวจตัวเองดู คิดว่าข้อไหนคือจุดแข็งของเรา แล้วข้อไหนที่เราอาจจะต้องเออให้ความสำคัญหรือว่าพัฒนาเป็นพิเศษ เพื่อให้เราก้าวไปสู่เป้าหมายที่ตั้งใจไว้ได้ดีขึ้นกว่าเดิม ก็น่าสนใจนะคะ